สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับเพนก็จะมารีวิวเจ้าตัวโยเกิร์ตรสใหม่นะครับของดัชชี่ก็เป็นรสส้มยูสุนะครับยูสุ orange อันนี้ผมแอบเปิดไปนิดนึงนะครับเมื่อกี้เผลอนะครับแบบเห็นว่าน่ากินก็เปิดแต่ว่าลืมไปว่าจะมารีวิวให้ดูกันนะครับก็ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าประโยชน์ของโยเกิร์ตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็มีหลายอย่างเลยนะครับของเจ้าตัวนี้มีวิตามินดี 25% นะครับวิตามิน B2 15% แคลเซียม 20% วิตามิน B12 30% แล้วก็ มีโปรตีนด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้น้ำตาลก็อยู่ที่13 กรัมนะครับ ก็แล้วก็ โยเกิร์ตเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์จากนมนะครับที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็ กินแล้วก็เป็นอันที่อร่อยได้ประโยชน์แต่ว่าเราเชื่อผมไม่ได้นะครับว่าอร่อยจริงไหมก็ต้องชิมให้ดูกันก่อนนะครับว่าอร่อยจริงหรือเปล่า นี่นะครับ จะให้ดูลักษณะภายในนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะตักมาให้ดูนะครับ นี่ ก็จะเป็น ส่วนผสมก็จะมี อันนี้เหมือนเป็น ชิ้นๆนะครับของยูสุนะครับนี่ เหลืองๆกลัวจะไม่เห็นจังเลยครับนี่ครับ ชัดเจนนะครับเป็นแบบมีแบบชิ้นๆส้มๆนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ ก็ มันจะมีความ อมเปรี้ยวนิดๆนะครับ โยเกิร์ตเนี่ยก็จะครีมเนียน แล้วก็ มีความหอมของส้ม ก็ จะหวานเล็กน้อยนะครับแล้วก็อมเปรี้ยว สำหรับคนที่ชอบรสเปรี้ยวเนี่ยคือแนะนำเลยนะครับอร่อยมากแล้วก็หอมมากๆเลยครับ อันนี้เขาก็เคลมว่าเป็นสูตรน้ำตาลน้อยด้วยนะครับ มีเกล็ดส้ม จุลินทรีย์โปรไบโอติกนะครับก็คือจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ซึ่งเมื่อร่างกายได้รับในปริมาณที่เพียงพอ จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ กินอะไรต่อสุขภาพแล้วก็วิตามิน B12 เนี่ยก็จะเป็นส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ก็คือ ถ้วยเดียวเนี่ยกินแล้วอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับก็ โอเคมากๆเลย อร่อย สำหรับใครนะครับเพื่อนๆที่อยากให้ผมรีวิวสินค้าตัวไหนหรือว่า อยากให้ลองแบบสินค้าอาจจะเป็นในที่ไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ